3วันเกิดนะครับดวงชะตาดีมีโอกาสจะมีโชคมีลาภก้อนใหญ่ร่ำรวย
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงดวงชะตาคนที่เกิดใน3วันต่อไปนี้นะครับว่า ดวงชะตาในช่วงนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภก้อนใหญ่นะครับมีโอกาสที่จะร่ำรวยนะครับมีโอกาสที่จะหาเงินเก่งขึ้นหาเงินคล่องขึ้นนะครับก็จะเป็นคนเกิดวันไหนบ้างเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยก็เดี๋ยวฝากไว้นิดนึงนะครับใครอยากทำวอลเปเปอร์เสริมดวงสวยๆเฮงๆแบบนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับท่านจะได้ฤกษ์เปลี่ยนคาถาที่ควรสวดแล้วก็วอลเปเปอร์ นะครับทั้งหมดเพียง199นะครับลดราคาให้จากปกติ599โอเคก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากวันเกิดแรกนะครับคือคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับใครที่เกิดวันเสาร์เนี่ยดวงชะตาเนี่ยมีเกณฑ์มีโชคลาภจาก คนที่อยู่ทางไกลนะครับอาจจะเป็นคนรู้จักที่อยู่ไกลๆกันนะครับอาจจะเป็นคนที่ อยู่บนโลกออนไลน์ก็ได้นะครับที่แชร์เลขเด็ดแชร์อะไรต่างๆนานากันนะครับซึ่งใครที่เกิดวันเสาร์เนี่ยดวงชะตามีเกณฑ์จะมีโชคมีลาภรับทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับรับทรัพย์จากอาจจะเป็น คนที่เรียกได้ว่าเคยติดต่อกันนะครับก็มาแบ่งปันโชคลาภซึ่งกันและกันนะครับใครที่เกิดวันเสาร์เนี่ยดวงชะตามีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภก้อนใหญ่พอสมควรนะครับและที่สำคัญนะครับในเรื่องของการเงินการงานคนเกิดวันเสาร์มีโอกาสจะได้เดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับหรือมีโอกาสที่จะทำการค้าการขายบนโลกออนไลน์เนี่ยก็จะดีขึ้นด้วยนะครับดังนั้นใครที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยดวงชะตาเรื่องการเงินนะครับทั้งแบบลาภลอยก็ดีนะครับทั้งแบบเรื่องการทำมาหากินทำมาค้าขายก็รุ่งนะครับดังนั้นคนเกิดวันเสาร์เนี่ยเป็นดวงอีกวันหนึ่งที่เรียกได้ว่าดวงจะดีนะครับในช่วงของจากวันนี้ไปจนถึงช่วงต้นเดือนนะครับ วันเกิดที่2คือคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับคนเกิดวันพฤหัสบดีมีโชคมีลาภมีเกณฑ์จะมีลาภลอยมาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานก็ได้นะครับซึ่ง บางครั้งในการซื้อร่วมกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันโชคลาภเหมือนกันนะครับและในเรื่องของการหากินในเรื่องของการทำมาค้าขายคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยเรื่องการหากินการทำมาค้าขายก็รุ่งเหมือนกันนะครับมีโอกาสที่จะค้าขายดีมีกำไรประสบความสำเร็จนะครับและที่สำคัญเลยนะครับคนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยเรื่องการหาเงินหาทรัพย์เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมีคนสนับสนุนมีคนหนุนหลังมีคนคอยช่วยเหลือนะครับก็ใครที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยดวงเรื่องการค้าการขายการทำมาหากินก็ ดีไม่แพ้เรื่องของโชคลาภนะครับ วันเกิดที่3นะครับที่ดวงในเรื่องของการเงินการทองดีนะครับ นั่นก็คือคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ ใครที่เกิดวันจันทร์นะครับ มีเกณฑ์จะมีโชคลาภก้อนหนึ่งนะครับ จะใหญ่จะเล็กอันนี้อยู่ที่วาสนาของคุณนะครับ ถ้าเราทำบุญทำสิ่งดีๆมานะครับ ก็จะได้ก้อนใหญ่นะครับ แต่ถ้า สร้างมาน้อยนะครับ ก็อาจจะได้ก้อนเล็กนะครับ มีโอกาสที่จะมีลาภลอยติดมือมาบ้างนะครับ ส่วนในเรื่องของการทำมาหากินเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีงานเข้ามามากยิ่งขึ้นนะครับ มีงานเข้ามา มากกว่าเดิม การค้าการขายเนี่ยก็จะค่อยๆกระเตื้องขึ้น ค่อยๆขยับขึ้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าใครที่เกิดใน 3 วันเกิดต่อไปนี้นะครับ ก็คือวันจันทร์พฤหัสบดีและก็เสาร์เนี่ยดวงชะตาเนี่ยตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงช่วงต้นเดือนเนี่ยเรื่องโชคลาภถือว่าเด่นนะครับ ส่วนเรื่องการงานการทำมาหากินก็เด่น นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นช่วงหนึ่งที่ดีของชีวิตก็อย่าปล่อยผ่านไปนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการทำมาหากินนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมเคยเล่าว่าทุกวันนี้โลกเรามีออนไลน์แล้วนะครับ ถ้าใครยังทำงานแบบ ค่าแรงขึ้นอยู่กับจำนวนชั่วโมงการทำงานอย่างเดียวเนี่ยจะเสียเปรียบคนที่ทำงานค่าแรงขึ้นกับผลลัพธ์แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากใครสนใจทำออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะทั้งทางเฟซหรือทาง YouTube เนี่ยผมมีคอร์สเรียนสอนอยู่ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ มีราคาพิเศษโปรโมชั่นให้คุณนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ การที่เราดวงดีแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็ต้อง ดูในเรื่องของงานที่ทำด้วย ถ้างานที่ทำมันติดในเรื่องของเวลาอะไรแบบนี้มันก็ยังไปไม่สุด เพราะว่ามันมีข้อจำกัดเพดานรายได้นะครับ อันนี้ก็ฝากเอาไว้ให้เพื่อนๆหลายๆคนได้รู้แล้วก็ได้คิดแล้วก็ได้รับทราบกันนะครับสำหรับเรื่องโชคลาภเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่สำคัญเลยนะครับ ก็แนะนำว่าให้ลองไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไหว้เจ้าที่หรือว่าไหว้องค์เทพที่คุณนับถือกันอยู่นะครับ ลองตั้งจิตอธิษฐานถึงท่านดูนะครับ ขอให้ได้นะครับบางคนอาจจะขอเปล่าก็ได้นะ หรือบางคนอาจจะบนแล้วกัน คือถ้าใครที่ไปบนเนี่ยแล้วได้นะครับ ห้ามลืม แก้บนเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าคนที่ลืมแก้บนเนี่ยหลายคนเนี่ยสมมุติได้มาเยอะนะครับ ลืมแก้นะครับ คิดว่าเป็นเพราะดวงตัวเองนะครับ ไม่ได้แก้ท่านเอากลับคืนไปนี่คือไม่เหลืออะไรเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมแก้บนนะครับ ใครที่ไปบนที่ไหนไว้ไปติดหนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใดก็แล้วแต่นะครับ อย่าลืมแก้บนโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเอาคืนนะครับ จบไม่สวยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเอาคืนมากกว่าที่ให้คุณซะอีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ถ้าใครคิดจะบนนะก็ ห้ามลืมแก้โดยเด็ดขาดนะครับ อันนี้ผมจะเน้นย้ำตลอดนะว่าคนที่ไปขอถ้าขอเปล่าโอเคไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ได้บนอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าคนขอเปล่าเนี่ยคุณต้องมีบุญไปส่วนหนึ่งนะ ถ้าคุณไม่มีบุญคุณไปขอเปล่าเนี่ยไม่ได้หรอกนะครับ แต่ว่าถ้าคนที่ไปบนก็อย่าลืมแก้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็คาถาดีๆที่แนะนำก็ให้ตั้งนะโม3จบ แล้วก็สวดมิเตพาหุหตินะครับคาถานี้เป็นคาถาหัวใจเงินล้านช่วยได้เยอะมากนะครับ ทั้งเรื่องของการเจรจาติดต่อในเรื่องของงานประสานงานต่างๆนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการทำมาหากิน การค้าการขาย หรือการเสี่ยงโชคก็ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็อันนี้ฝากไว้ให้เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ใครที่ติดตามช่องผมอยู่นะครับ ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง พบเจอแต่สิ่งดีๆกันทุกท่านทุกคนนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่อยากจะฝากไว้นะว่าบางทีเนี่ยเราก็ไม่ควรเร่งนะครับ บางเรื่อง เพราะว่าอย่างเรื่องโชคลาภเนี่ยก็บางทีก็ไม่ควรเร่งนะครับ บางทีมันอาจจะยังมาไม่ถึงโอกาสของเรานะครับ ก็ปล่อยไปก่อนนะ หรือบางคนอย่างเงี้ย เกิดวันเดียวกันเดือนเดียวกันปีเดียวกันด้วยทำไมได้ไม่เท่ากัน ส่วนหนึ่งก็อยู่ที่บุญวาสนาที่แต่ละคนสร้างแต่ละคนสร้างมาไม่เหมือนกันนะครับ เกิดมาในตระกูลที่ต่างกันนะ เกิดมาในมีฐานะที่ต่างกัน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ฝากไว้อย่าหลอกตัวเองว่าไม่ต้องการเงินนะครับ ห้ามโกหกตัวเองนะครับ คนที่โกหกตัวเองรวยยากครับ ดังนั้นเนี่ยอยากมีโชคมีลาภนะครับตราบใดที่ยังเล่นหวยตราบใดที่ยังเสี่ยงโชค อย่าโกหกตัวเองว่าไม่ต้องการเงินนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าและถัดไปครับ สวัสดีครับ